ช่วงการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนโครงข่ายของกระทรวงคมนาคม ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ร้อยละเก้า ขณะที่ระบบขนส่งสาธารณะเพียงพอ ไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมเปิดเผยภาพรวมการเดินทางในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอด สาม วันที่ผ่านมา ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม บูรณาการอำนวยความสะดวกและการให้บริการการเดินทางของประชาชน สามารถบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกประชาชน เดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างเพียงพอ ไม่มีผู้โดยสารตกค้างสำหรับสถิติอุบัติเหตุบนโครงข่ายของกระทรวงคมนาคม ทางบกเกิดอุบัติเหตุรวม หกร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบเก้า คน บาดเจ็บ หกร้อยหกสิบ คน สาเหตุจากการขับรถเร็วเกินอัตรากำหนด ทั้งนี้เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว จำนวนอุบัติเหตุลดลงร้อยละเก้า จำนวนผู้เสียชีวิตลดลงร้อยละยี่สิบ และจำนวนผู้บาดเจ็บลดลงร้อยละสิบเก้าและการเกิดเหตุบนโครงข่ายทางรางหนึ่งครั้ง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและทางน้ำหนึ่งครั้ง ส่วนทางอากาศไม่มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับภาพรวมการให้บริการระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ สามารถรองรับการเดินทางของประชาชนได้อย่างเพียงพอ มีประชาชนใช้บริการจำนวนรวม เจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน ลดลงร้อยละ สองจุดศูนย์แปด เทียบกับวันเดียวกันของปีก่อนโดยระบบขนส่งทางรางมีการใช้บริการสูงสุด คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบสี่ การจราจรเข้าออกกรุงเทพมหานคร บนทางหลวงสายหลัก สิบเอ็ด เส้นทาง มีปริมาณ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เทียบกับวันเดียวกันของปีก่อน การเดินทางภายในกรุงเทพมหานคร บนทางด่วน มีปริมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คัน ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดห้าหกส่วนการตรวจความพร้อมรถโดยสารสาธารณะ ณ จุดตรวจ จุดพักรถ และจุดจอด สองร้อยยี่สิบสอง แห่ง มีการตรวจรถ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ คัน ไม่พบข้อบกพร่อง ตรวจผู้ปฏิบัติงานจำนวน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ คน พบอุณหภูมิเกินหรือเป็นไข้ จึงได้สั่งเปลี่ยน สอง คน ไม่พบสารเสพติดและแอลกอฮอล์ สำหรับรถไฟมีการตรวจความพร้อมผู้ปฏิบัติงาน สี่ร้อยสิบเอ็ด คน ไม่พบแอลกอฮอล์หรือสิ่งเสพติดและการตรวจความพร้อมท่าเรือแพ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่ง ตรวจเรือ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ พบข้อบกพร่องจึงได้สั่งการแก้ไข แปด ลำ และตรวจผู้ปฏิบัติงาน สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ คน ไม่พบแอลกอฮอล์หรือสิ่งเสพติด นภศรแก้วคำ รายงาน